Mauga อยู่ไหน ฉันจะไปฆ่ามัน
Reaper Sombra รายงานมา
ภารกิจสำเร็จครับ อาคันเดย์เราบรรลุเป้าหมายแล้ว
ใช่ ฉันกับตาควันฉุยนี่ได้รับข้อมูล Power Relay มาแล้วตามที่คุณต้องการ ก็ได้เกือบหมดแหละ
เกือบหมดเหรออืม สิ่งที่ตัวฉันต้องการก็คือการปฏิบัติการอย่างเป็นความลับ มันต้องสะอาดไร้ร่องรอยและเที่ยงตรง พวกแกเพิ่งทำลายยานบรรทุก Null Sector หนักสามแสนตัน กลางวันแสกๆขณะฉันอยู่บนอวกาศยังมองเห็นระเบิดได้อย่างชัดเจนเลย
โอเค คือว่าเราเจอปัญหานิดหน่อยนะ
ฉันรอฟังอยู่
เรื่องตามติดเป้าหมายนี่ง่ายจะตาย ยานมันพังยับเยินมาตั้งแต่อยู่ในโกเทนเบิร์กแล้ว ไม่เคยได้กลับฐานทัพด้วยซ้ำ ซึ่งมันดีสำหรับเรา
เคลียร์แล้ว
ฮ่า Mauga มันไม่ควรเหลือร่องรอยทิ้งไว้ พวกเราไม่เอาบูสนั่นนะ ฮะ
ไม่ต้องกังวลหรอกมันดีอย่างแล้ว
แค่ปิดการใช้งานอย่าและฉันก็ไม่ได้กังวลด้วย
อืม <laughs> เออเนาะ เฮ้ย พวกนายรู้ใช่ไหมว่าเราต้องทำอะไร
เออสิ เราต้องไปเอาข้อมูล คือแบบ เราวางแผนไว้แล้วไง อ่า อยู่นี่เองเหรอจ๊ะหล่อน ถึงเวลาบอกความลับทั้งหมดให้ฟังหน่อยแล้ว โอเค เข้าถึงข้อมูล ระบบ Power Relay
เน่เน่เรามาเอ่อทำตามข้อเสนอกันไหม
แค่คอยดูบริเวณนี้ก็พอเถอะ
<laughs> เออ แล้วแต่เลย
เมาก้า
<laughs>
เออ
เขาทำอะไรเนี่ย
เขาไม่อยู่แถวนี้ แล้วอีกนานไหม
ใกล้แล้ว นี่ตาหัวกะโหลก ท่าทางดีใช้ได้เลยนะ โอ้ย ฮะ
พอแล้ว กระจ่างชัดเลย แต่แกพูดว่าเขาไม่ภักดีต่อเราแล้วอย่างนั้นเหรอ
ฮะจะให้เขาภักดีต่อคุณก็ได้ Mauga คือปืนใหญ่ที่หละหลวมและฉันไม่เชื่อเขา เอ๊ะ
เราไม่เหลือเวลาแล้ว Sombra เราต้องไปแล้ว
ไม่ได้ถ้าไม่เอาข้อมูลไปด้วยเดี๋ยวฉันจัดการเอง งั้นแกจะเล่นกับฉันเหรอ ฮะ ได้มาเล่นกันเลย ฮะ อย่าคิดว่าไม่สนุกแล้วกัน ฮะ ปฏิบัติการควรจะต้องง่ายเหมือนปลอกกล้วยมันดันไม่เป็นอย่างนั้น เป็นเพราะเขาคนเดียว
การชนะแค่บางส่วนไม่ถือว่าเป็นชัยชนะหรอกนะ ไปสะสางกับเมาก้าซะหรือจะให้ฉันจัดการกับพวกแกดี
ว่าไงซอมนายใหญ่ว่าไงมั่งล่ะ อ้าวถ้าให้เดานะ เดี๋ยวฉันจัดการเองเขาคงไม่มายุ่มย่ามหรอกเนาะ
เราทำงานของเราแล้วเราพังยับเยินก็เพราะนาย
โธ่ไม่แฟร์เลยนะ รู้เปล่าฉันดูแลเธอตลอดเลยนะเอาของฝากมาให้เธอด้วยนะเนี่ย เออไม่มีอะไรสนุกไปกว่ายานที่กำลังจะจมอยู่แล้ว ถ้ามีสิ่งหนึ่งที่ฉันรู้ก็คือเรื่องยาน คือฉันพยายามจะบอกเธอก่อนหน้านี้แล้วแต่เธอดูยุ่งเหลือเกิน ดังนั้นฉันเลยเดินหน่อย ถ้ากอฟออยากได้แผนสร้างพลังใหม่ของเขาจริงๆมันจะเจ๋งแค่ไหนถ้าได้มันมาให้เขาเลย พวกเขาไม่ต้องการมันอีกต่อไปแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าไม่มีใครทำสัญญาณรบกวนนั่นดัง <laughs> ไม่มียานบินไม่มีบันทึกไม่มีพยาน ไม่มีปัญหา เขาอาจจะไม่ happy ตอนนี้แต่ถ้าเธอให้นี่กับ Doomfist เขาคงจะยิ้มร่าเลยล่ะ ดูเหมือนเธอจะเป็นหนี้ฉันแล้วนะ <laughs> แต่ใครสนล่ะ เนี่ยสนุกมากเลยนะ อยากทำมันอีกรอบไหมล่ะ เธอรู้อยู่แล้วว่าจะหาฉันได้ที่ไหน วันนี้เป็นวันที่ดี <laughs>